สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับมื้อนี้ส พาโชคกติพาพี่พาน้องไปเที่ยวอีสานใต้ครับ ไปพบกับหลวงพ่อวัดโพธิ์ครับ ซึ่งงวดที่ผ่านมาหลวงพ่อวัดโพธิ์เพิ่นฝัน แล้วก็เพิ่นไปจุดธูปครับก็ตรงกันครับคือเจ็ดสองนาะครับ ก็พอดี ก็มีพี่น้อง ถืกหลายอยู่ครับถืกนำหลวงพ่อวัดโพธิ์ครับ แต่ว่าทีมงานก็บ่ได้ ตามเนาะครับบ่ได้ตามหลวงพ่องวดที่ผ่านมาครับสำหรับงวดนี้ หลวงพ่อเพิ่นฝันหรือยังหรือเพิ่นได้ตัวใดเพิ่นจุดธูปไปพี่น้องกลับมาฟังเบิ่งครับ ซึ่งขณะนี้หลวงพ่อเพิ่นก็อยู่กับทีมงานอีสานใต้ครับ บ่าวอีสานทิศแก่นครับก็ต้องขอขอบคุณบ่าวอีสานทิศแก่นมาในโอกาสนี้ด้วยครับขอบคุณครับ เดี๋ยวพี่น้องก็มาฟังเบิ่งว่า หลวงพ่อเพิ่นจุดธูปหรือยังครับเพิ่นฝันหรือยังครับ ตามส พาโชคมาครับ
ถือ
ใกล้ๆมือผมก็ได้มาบ่ได้มาตามหลวงพ่ออีกแล้วก็ใกล้มือ
ถืออยู่ดอกครับ บ่บ่ได้มาแล้วช่วงนั้นก็
ก็ได้
ไปทางอื่นต่ออยู่เนาะ ครับ
ได้ถาม
อืม
หลวงพ่อกับเที่ยเดียวแค่นั้นแล้ว
โอ้ยเสียดายเนาะมัน
ครับ
คือมันที่ออกแล้วเอามือหลัง
เป็น มันเป็น
มือหลังแล้วมือออกนะ
ครับ
ก้อนที่ออกนะไปจุดธูปแล้วกัน
อืม
ยึดยึดถึงหันละ
ครับ
ไป
เป็นเป็นเลขฝันที่หลวงพ่อเขาว่าจังไดเจ็ดสอง
ฝันฝันฝันจังซี่
อืม
พี่สาว ติดคอยเนี่ย เราไปแล้วเราจากไปแล้ว
ครับ
เราเสียแล้วเนาะงวดงวดว่างหันไหม
วันนี้ได้หลวงพ่อจุดเมื่อไหร่เนาะ
งวดงวด งวดเมื่อวานนี่ละ
หลวงพ่อจุดไว้
จุดไปแล้วลืมไปแล้ว
โอ้ยมามาไทยแล้วกด
มัน มัน มันเป็นคนลืมง่าย อ่า
อันอันเจ็ดสองนี่หลวงพ่อฝัน ได้ดีครับ
โอ้มันทันว่าแล้วเนาะมาได้ลืมแล้ว
ครับ ครับ
ฝันว่าพี่สาว พี่สาวตายไปแล้วละ
นมัสการครับอาจารย์
พี่สาวมันล่วงไปแล้ว เขาเข้าแกงมาถวายสองจาน
อืม ครับ
วันนี้
อ๋อ
วันนี้บัตรติไปคนว่า จานละสิบห้าบาท
จานละสิบห้าบาท
วันนี้มันมาบังไว้ข้างก้นเนาะ มันไปเน้นว่าสิบห้านี่แล้ว
เป็นนิ่มสิบห้า
จาน แต่จานกับเจ็ดกับตีอยู่หรอก นั่นมันไปขัดกับมูมูกับว่า จานสองอันก็ศูนย์ศูนย์ว่าโยมก็ให้ ไปประมาณจานเจ็ดสนอง
จานเจ็ด
สองจานก็คือเจ็ดสองสนอง้
โอ
แต่เขียนให้เขาละ เขาบันทึก เมื่อหลายเมื่อการซื้อหลายนอกจากก็เลยยี่สิบบาท ห้าสิบบาทแล้วก็เก้าสิบ
แต่ว่าถือหลายคนอยู่ได้หรอ
ถึงหลาย
ถือเข้า
ถึงหลายอยู่
เฮาเฮาผันว่าท่านเนาะมองหันเนาะเฮาบ่ได้มาหาเราอีก
ไม่ได้ไม่ได้มาตามอีก
มื้อนี้ก็จุดไว้หั่นล่ะ
อ๋ออันนี้
แล้วก็อันเก่าก็อยู่หั่นยังอยู่
อ่านะครับ
ไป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 เบิ่งอันเก่า
หลวงพ่อเพิ่นจุดตองหมดเลยเนาะ
แม่น
แสดงว่าหลวงพ่อแล้วขอตองหมดให้นะครับ
ต้องหมดแล้ว
ขอตองหมดให้นะครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งกันนะครับ
ไปเลี้ยงไปเลี้ยงเพิ่นแล้ว
อ๋อ หลังจากได้โชคงวดที่ผ่านมานะครับหลวงพ่อก็ไปเลี้ยงเพิ่นแล้ว
ไปเลี้ยง
อ๋องวดที่ผ่านมาก็ไปเลี้ยง นะครับ
หลวงพี่คำป้ากับผมไปน้อง
เพิ่นก็โชคดีหลายนะครับเพิ่นก็โชคมันก็ได้หลายอยู่นะครับ
ได้ซ้ำนี่ได้ซ้ำนี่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 ได้ซ้ำนี่
สองสองพันเด็
รวมแล้วนะ
โอ้สองพัน
รวมแล้วนะเลขซื้อเงินซื้อ
โอ้สองพัน
บ่บ่บอกดอกว่าเท่าไหร่ <laughs> อย่าเพิ่ม
นะครับ
บอกแต่ว่าเราได้แต่ว่าเขา
ก็เสียดายนะพี่น้องเนาะเขาก็ได้ ก็ก็ถือว่าเขาก็เอาย้อนหลังให้มาเบิ้งนะครับเป็นเป็นสถิติเนาะให้เป็นสถิติให้พี่น้องได้ตามนะครับได้ตามได้พิจารณาเบิ้งนะครับ สำหรับหลวงพ่อครับผม
มันมันมันเป็นยังไงล่ะมันคล้ายๆม็อบ ร้านไม่ได้หมุนน่ะนะ
อืม
ร้านมันยัน
ร้านมันยันเรา
<laughs>
คันหมุนเก่งๆมันก็สิ่งนั่นอยู่
อืม
เปียอยู่
เราลืม
ลืมนะครับผม
หมูก็บอกมา <laughs> กระตุ้นก็เลยบ่ได้
ครับผมก็บ่ได้มาหาหลวงพ่อแล้วครับเพราะว่า
บ่ได้มาหาซ้ำอีกเนาะ
งานกับหลายนะครับทั้งคุณก็เลยบ่ได้มากลับมาตามหลวงพ่ออีกที่หนึ่งนะครับ ก็เจ็ดสองตรงๆเนาะก็ได้หลายกันนะครับ
ได้หมู
เดี๋ยวไปเบิ้งเนาะไปเบิ้งครับว่าหลวงพ่อ
หมูคุ้มนั่นได้เบิดบ้าน
ครับผมก็ได้เบิดบ้านคุ้มนั่นนะครับ
หม่องตะปูน่ะที่เราไป
ตะปูผมก็ได้เบิดบ้านนะครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ้ง
เอาไปเบิ้งที่หลวงพ่อเราจุดไปนะ
จุดขอตอง
ไปเบิ้งอันอันอันเก่าเราบอกว่าให้มาเบิ้งอันเก่าเนาะที่มัน ที่เราจุดไป อันไม่กับมีตีหลวงพ่อนี่
อันไม่
โอ้
ประโยชน์
เดี๋ยวเด้ออันนี้อันเก่าเด้อครับเด้อพี่น้องเจ็ดสองสอง
อืม
อันนี้อันไม่อันเพิ่นจุดให้งวดวันที่หนึ่งเล่นบัดนี้อันนี้ ศูนย์สี่สาม อ๋อพี่น้อง
เอาดี
ศูนย์สี่สามเด้อพี่น้องเด้ออันนี้หลวงพ่อเราจุดไว้ให้แล้วอันนี้งวดก้อนเนาะครับเจ็ดสองสอง นะครับ อันนี้งวดก้อนนะครับงวดที่ผ่านมานี่แหละครับงวดวันที่สิบหกตุลาที่ผ่านมานี่ครับเราจุดได้เจ็ดสองสองบัดนี้ก็ไปตรงกับ ความฝันของหลวงพ่อเนาะเสียดายแอดมินบ่ได้มาไทยทำตอนนั้นหลวงพ่อฝัน เราก็บ่ได้เบาให้ฟังเนาะครับ ส่วนตัวนี้หลวงพ่อจุดมือใดนะครับ อันไม่นะครับ หลวงพ่อจุดตั้งมือใดครับอันไม่
ไม่อ่ะ
ศูนย์สี่สามนะครับ
ศูนย์สี่สามจุดมือเศร้า
โอ้จุดมือเศร้านี่ ครับ นี่เลยครับเด้อย่างหน่อยๆกะ แนวทางในคลิปนี้นะครับของหลวงพ่อนะครับที่เราจุดธูปนี่เราที่จุดตรงงวดนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ เจ็ดสองสองนี่นะครับเด้อขออนุญาตสี่นะครับเนาะเจ็ดสองสองส่วน ศูนย์สี่สามนี่เราจุดมือเศร้านี่นะครับมือเศร้านี่ก็หมายถึงมือนี่นะครับวันที่สิบเจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับอาจเป็นจุด ขอโชคขอตัวเลขในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ สองห้าหกสี่นะครับจุดได้ศูนย์สี่สามนะครับพี่น้องเด้อ ศูนย์สี่สาม แท่งนี้เป็น อันเก่าด้วยครับยังบ่ยังบ่ไปใส่เลยยังยังเหลืออยู่คือเก่านะครับ ครับเอาพี่น้อง เบิ่งตามนี้นะครับเด้อ ศูนย์สี่สามเด้อมิ้นแจงให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับแต่จังใดเขาจะมาตามหลวงพ่ออีกเทื่อนึงนะครับเพราะว่าใกล้ๆมือนะครับหลวงพ่อมักจะได้ตัวเลข ที่มันเป็นตัวเลขนำโชคนะครับเดี๋ยวจังใดก็ รอติดตามตัวเลขของ หลวงพ่ออีกเทื่อนึงนะครับ ตัวเลขของหลวงพ่ออีกเทื่อนึง ถ้าเพื่อว่าเขามีโชคมีบุญวาสนาร่วมกันนะครับก็อาจจะได้ โชคได้ลาภนะครับจากหลวงพ่อหลวงพ่อเราก็ ซื้อลอตเตอรี่ไว้ หลายใบอยู่แต่ว่าเรางวดนี้เราได้ใบเดียวนะครับได้ใบเดียวส่วนอีกที่แอดมินเฮ็ดแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นเงินซื้อเลยครับเด้อนี่ เงินซื้อที่เราได้ในงวดนี้นะครับ เรากับเพิ่งจะไป เลี้ยงนะครับไปเลี้ยงตะปูไป อ่าเอิ้นว่าไปแก้บนแล้วเนาะอ่าบ่แม่นแก้บนหรอกครับคล้ายๆกับว่าไป ไปเลี้ยงเอาอาหารหวานข้าวเอาอย่างไปนะครับไปเราไป หลังจากเราฉัน อ่าตอนเช้าแล้วนะครับ ฉันเช้าแล้วเราก็ไปเลี้ยงหัวแต่จะกลับมานะครับแอดมินก็ มาพอดีนะครับแอดมินก็มาพอดีกัน ได้ สอบถามพูดคุยกับหลวงพ่อนะครับเนาะ ครับจังใดก็ดีนะครับเนาะตัวเลขที่เขาได้มื้อนี้ก็ตามที่ขึ้นหน้าจอให้เบิ่งนะครับเด้อแอดมินแจ้งให้เบิ่งแล้วนะครับเพื่อเป็นโชคเป็นลาภนะครับถ้ามักถ้าชอบก็จังค่อยนำไปนะครับถ้าบ่มักบ่ชอบก็ผ่านนะครับเด้อทางช่องก็เป็นเพียงสื่อกลางนะครับ ทาง หลวงพ่อก็ จุดธูปให้ก็เป็นแนวทางตอนนั้นนะครับก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับถ้า เบิ่งแล้วมักแล้วชอบแล้วก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กด กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่สิบ่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับสำหรับวันนี้ ก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับตัวเลขตามนั้นนะครับ แต่เขาจะมาตามหลวงพ่ออีกเทื่อนึงอยู่ใกล้ๆมือนะครับใกล้ๆวันที่หนึ่งพฤศจิกาเขาจะเดินทางมาอีกเทื่อนึงนะครับ ครับสำหรับมื้อนี้ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
นี่แหละครับท่านผู้ชมก็คือตัวเลขแนวทางจากหลวงพ่อวัดโพธิ์ครับ ซึ่งเพิ่นไปจุดธูปไว้ต่องวดเนาะครับทางทีมงานก็ได้ตัดออกมาให้เป็นที่เรียบร้อยเนาะครับ ศูนย์สี่ศูนย์สามสี่สามครับพี่น้องเอาไปเสี่ยงเบิ่งครับไปวิเคราะห์เบิ่งครับ ให้โปรดใช้วิจารณญาณในการ รับชมรับฟังครับให้วิเคราะห์ให้ดีๆก่อนที่พี่น้องสิลงทุนครับ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดครับ ผิดถูกก็อย่าว่ากันเด้อครับพี่น้องครับ ก็ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ ที่เขามารับชมรับฟังครับสำหรับงวดนี้ก็ขอให้พี่ให้น้องเฮาโชคดี ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ ให้มีอายุวรรณะสุขะพละกับทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อให้โชคดีให้รวยๆเฮงๆครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดจากรายการดีๆของทางช่องขอบคุณครับ สวัสดีครับ